ใครฉลองอะไรหรอก ปัญหาจริงๆ คือไฟป่าเริ่มอยู่เหนือการควบคุม และบางครั้งมันไหม้ไปถึงคลังสินค้าเก่าๆที่เต็มไปด้วยพลุ ซึ่งผลลัพธ์ก็ค่อนข้างตระการตา แต่น่าเสียดายที่ไม่มีคนได้เห็นมัน ถ้าคุณมองไปบนฟ้ายามค่ำคืน คุณอาจได้เห็นฝนดาวตกที่ครั้งนี้ไม่ได้เกิดจากหินที่มาจากนอกอวกาศ แต่เป็นดาวเทียมที่เริ่มตกลงมาบนโลก โดยไม่มีมนุษย์คอยควบคุมพวกมัน และพวกมันมากมายได้เผาไหม้เมื่ออยู่บนชั้นบรรยากาศ น่าประหลาดใจ ห้าสิบ ปีหลังจากที่ทุกคนในโลกหลับไหล คุณยังสามารถได้ยินเสียงพูดอยู่ และต้องขอบคุณนกแก้วที่มีอายุมากพอที่ยังจำเราได้ นกแก้วมากมายที่เราเคยเลี้ยงไว้ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็พูดวลีซ้ำๆที่พวกเราเคยพูด หนึ่งร้อย ปีของการนอนหลับ มนุษยชาติยังคงผ่านไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่โลกเริ่มดูเหมือนว่าเราหายไปหลายร้อยปีแล้ว แรงสั่นสะเทือนและแผ่นดินไหวได้ทำลายความสำเร็จอันยิ่งใหญ่บางอย่างของเรา สะพานโกลเด้นเกตและสะพานบรูคลินได้พังลงแล้ว บิ๊กเบน เบิร์จคาลิฟา และตึกที่เป็นสัญลักษณ์อื่นๆ ถูกทิ้งให้เป็นเพียงเศษซากหลังผ่านไปหนึ่งศตวรรษ แม้กระทั่งสุดยอดภาพวาดอย่างโมนาลิซาก็เริ่มจางหายไปในช่วงเวลานี้ แบคทีเรียเล็กๆ เริ่มกัดกินภาพวาดที่เป็นอมตะนี้ แถมพวกมันยังร่วมมือกับแมลงหาทางเข้าไปในกล่องแก้วนิรภัยด้วย ภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ตึกระฟ้าจำนวนเกือบหนึ่งในสามของโลกจะถูกทำลาย ถนนหนทางที่ตัดผ่านอุโมงค์รถไฟใต้ดินก็จะถล่มลงมา วอชิงตันจะค่อยๆเริ่มหายไป และลอสแองเจลิสจะกลายเป็นทุ่งหญ้าสวรรณาซึ่งเต็มไปด้วยช้างเดินไปมา สามร้อย ปีของการนอนหลับ อุปกรณ์เก็บข้อมูลต่างๆ ที่ผู้คนเคยใช้เก็บข้อมูลก็เสียหายจนซ่อมไม่ได้ เมื่อไม่มีแฟลชไดรฟ์ ซีดี หรือบันทึกในกระดาษ ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของมนุษย์ก็สูญหายไป ขณะเดียวกันรถยนต์เกือบทุกคันบนโลกถูกกัดกร่อนเสียหายไปแล้ว แต่ยางที่แบนของพวกมันยังคงสลายตัวเรื่อยๆในศตวรรษที่จะถึง หอเอ็นปิซ่าเริ่มเอียงมากขึ้นเรื่อยๆ จน อุ๊ปส์ ห้าร้อย ปีของการหลับไหล มีเพียงบางตึกที่หลงเหลืออยู่บนโลก เทพีเสรีภาพถูกทำลายไปแล้ว วอชิงตันกลายเป็นหนองน้ำ และลอสแองเจลิสก็กลายเป็นทะเลทราย ส่วนซากของเมืองเวนิสก็จมอยู่ใต้น้ำอย่างสมบูรณ์ แล้วเราก็มาถึงเส้นชัย ดาวเคราะห์ของเราอยู่โดยไม่มีกิจกรรมใดๆจากมนุษย์มาถึง หนึ่งพัน ปีเต็ม เมืองใหญ่ของเรากลายเป็นแค่ซากปรักหักพังสีเขียว ตึกส่วนใหญ่มีหน้าตาไม่ต่างกับขยะคอนกรีตที่วางกองๆกันอยู่ แต่มันน่าทึ่งที่โครงสร้างบางอย่างที่ถูกสร้างมาตั้งแต่หลายพันปีก่อนยังคงตั้งอยู่ได้ มหาพีระมิดแห่งกิซ่าและกำแพงเมืองจีนยังคงตั้งอยู่ ส่วนเทคโนโลยีหนึ่งเดียวจากฝีมือมนุษย์ที่อยู่รอดจนถึงปัจจุบัน คือยานสำรวจภาคพื้นดวงจันทร์ ซึ่งทั้งเจ็ดลำถูกสร้างโดยประเทศต่างๆ และยังคงตั้งอยู่บนดวงจันทร์ อันที่จริง ยานสำรวจภาคพื้นของทั้งดวงจันทร์และดาวอังคารสามารถตั้งอยู่ได้มากกว่าล้านปี และยากที่จะโดนกัดกร่อน พวกมันอาจเป็นเพียงสิ่งเดียวที่พิสูจน์ได้ว่าอารยธรรมของเราเคยมีอยู่ และแล้วนาฬิกาปลุกก็ดังขึ้น ผู้คนตื่นมายืดเส้นยืดสายหลังนอนหลับไปนาน ซึ่งหลุมหลบภัยของพวกเขาได้ถูกคงสภาพไว้ในอากาศที่สมบูรณ์แบบ และมีทุกอย่างที่ใช้ในการดำรงชีวิตอยู่ ผู้คนขึ้นไปยังพื้นผิวเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกบ้าง แน่นอนทุกคนรู้ว่าขณะนอนหลับดาวเคราะห์จะถูกธรรมชาติยึดครอง ตอนนี้พวกเขาต้องเผชิญกับความท้าทายในการสร้างทุกๆอย่างขึ้นมาอีกครั้ง พวกเขามีเทคโนโลยีและความรู้มากพอหลงเหลืออยู่ในหลุมหลบภัยก็เพื่อสิ่งนี้แหละ แต่ทำไมพวกเขาถึงต้องนอนหลับไป หนึ่งพัน ปีเลยล่ะ มนุษยชาติเห็นตรงกันว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะทำให้ดาวเคราะห์ของเราพักผ่อนบ้าง ทั้งชั้นบรรยากาศ มหาสมุทร สัตว์และพืชก็ดูสุขภาพดีขึ้น การหลับไหลของคนทั้งโลกเป็นเหมือนกับการให้ธรรมชาติได้ทำสปาสุขภาพของตัวเอง ประชากรสัตว์ป่ากลับมาเป็นปกติ แม้ว่าจะยังมีของเสียที่เป็นพิษมากมายฝังอยู่ทั่วโลก ซึ่งต้องใช้เวลาย่อยสลายไปอีกหลายพันปี แต่ขยะพลาสติกเกือบทั้งหมดนั้นได้ย่อยสลายไปแล้ว มนุษย์มีโอกาสทำให้ทุกอย่างถูกต้อง พวกเขาจะทำอย่างไรกับการเริ่มใหม่ครั้งนี้กันนะ